กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเจ้าค่ะ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับผู้ข้าเป็นคลิปที่สองพี่น้องจ๋า มื้อนี้ผู้ข้าสิพามาเฮ็ดขันหมากเบ็งยอดบายศรีพี่น้องจ๋า เป็นยอดบายศรีพรมเด้อจ้า มาเบิ่งมาชมนำกันเลยจ้า พี่น้องจ๋า นี่ก็คือตัวอย่างขันหมากเบ็งยอดบายศรีที่พัชชาได้เฮ็ดไว้เนาะจ้า เป็นขันหมากเบ็งแบบง่ายๆ แต่พัชชาใส่ยอดลงไปอีกให้ได้ทั้งเบิดห้ายอดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ไผเฮ็ดมักแนวใดก็เฮ็ดแนวนั้นเด้อ ส่วนตัวพัชชามักแนวนี้เนาะจ้า บ่มีผิดบ่มีถูกพี่น้องจ๋า กาบหมากเบ็งก็ทั้งเบิดสี่ทิศสี่ทางจ้า ตัวเปียรัดข้อเด้อจ้า บ่แม่นตีนแบบโบราณเด้อจ้า เอาคือทรงอยากมัวๆ เนาะ มาเบิ่งวิธีการเฮ็ดนำกันเลยพี่น้องจ๋า อันดับแรกพัชชาจะม้วนนิ้วบายศรีโบราณไว้ทั้งเบิดสี่นิ้วเนาะจ้า ให้แข็งแรงนิดนึง ใช้ใบตองขนาดใหญ่นิดนึงจ้า หลังจากนั้นเราจะเริ่มม้วนยอดบายศรีเลยจ้า โดยการใช้ใบตองสามชั้นเด้อจ้า คือเก่าคือเดิม สไตล์พัชชา พี่น้องก็สิได้ยินเสียงดังจักหน่อยเด้อ ให้แฟนเกาโฟมอยู่พี่น้อง เดี๋ยวแล้วคลิปนี้พัชชาจะพาพี่น้องไปเบิ่งวิธีเกาโฟมเนาะ ว่าเกาโฟมแนวใดให้งาม ให้เนียน ให้ละเอียดเนาะจ้า อันนี้ม้วนกรวยยอดก่อนจ้ะ มักยอดใหญ่เฮ็ดใหญ่ มักยอดน้อยเฮ็ดน้อย เอาตามใจเฮาเลยเด้อจ้า พัชชาซ้อนใบตองสามแผ่น อยากให้แข็งแรงพี่น้องจ๋า หลังจากนั้นเราค่อยมาแทกกันจ้าว่าประมาณเท่าใดเนาะจ้า ในการขึ้นนิ้วนี้เนาะ พอได้กรวยเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ๋า ต่อไปเราก็มาพับเป็นสามเหลี่ยมจ้ะ ขวาซ้ายเป็นกีบสามเหลี่ยมแบบโบราณเด้อจ้า วางลงไปประมาณเนาะ ประมาณนี้เนาะพี่น้องจ๋า พัชชาต้องได้เอาเทียบกันเด้อจ้า เพราะว่าเฮาเฮ็ดบายศรีนี่เป็นคู่เนาะ ยอดก็ต้องเสมอกันพี่น้องจ๋า ถ้าบ่เสมอกันก็บ่งาม ขวาซ้ายเป็นสามเหลี่ยมธรรมดา แปะใส่ทั้งเบิดสี่ทิศสี่ทางจ้า แม็กลงมา จักเป็นหยัง ค่ำมา 4 โมง 5 โมงแล้วหิวข้าวแล้วพี่น้อง แล้วเป็นอยากเซ็นๆ สั่นๆ พอแล้วแบบนี้เสร็จเรียบร้อย ต่อไปพี่น้องจ๋า เฮาก็เอานิ้วบายศรีโบราณเฮานี่เนาะ วางลงไปเลยจ้า การวางพัชชาก็ต้องมาเทียบอีกจ้ะพี่น้องจ๋า ว่าสูงกว่ากันบ่ ต่ำกว่ากันบ่ วางลงไปทั้งเบิดสี่ทิศสี่ทางพี่น้องจ๋า แล้วก็ใส่แม็กแม็กลงไปเด้อจ้า แม็กเข้าไปหลายๆ ลูกเลย ย้านบ่แน่น พอใส่แบบนี้ทั้งเบิดสี่ทิศสี่ทางแล้วพี่น้องจ๋า ต่อไปให้เฮาพับกาบบักเบงจากขวาทับซ้ายเด้อจ้า เอามาวางลงไปเลย ทาบลงไปจ้ะ เพื่อประคับประคองให้นิ้วบายศรีเนาะ หรือว่านิ้วตัวยอดนี้อยู่แล้วก็แน่นพี่น้องจ๋า ใบตองที่พัชชาใช้ห่อนี่ความกว้างประมาณ 3 นิ้วเด้อ จิกใบตองใหญ่แน่ เพราะว่าขันหมากเบงของเฮาก็ถือว่ามีขนาดใหญ่อยู่เนาะพี่น้องจ๋า กาบบักเบงก็ง่ายๆ จ้ะ ขวาทับซ้ายธรรมดา เฮาต้องใช้มือกำแล้วก็ประคองไว้ตลอดเด้อพี่น้องเด้อ ซั้นมันจะบ่ได้รูปได้ทรง มันจะเบี้ยวพี่น้องจ๋า นี่ ที่ห่างก็เอาตามความเหมาะสมหั้นแหละ ตามที่เฮามักเลยจ้ะ หลังจากนั้นพัชชาจะแม็กเก็บชิ้นงานอีกเทื่อนึงจ้ะ ชั้นนี้นะ ให้แน่นๆ จ้ะ นี่จ้ะ พอได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อย บัดนี้ชั้นต่อไปเฮาก็ลดหลั่นกันลงมา เรียงกันลงมาเลยพี่น้องจ๋า พับขวาทับซ้าย เรียงกันลงมาเรื่อยๆ จ้ะ พัชชาจะเรียงมาทั้งเบิดเก้ากาบเด้อจ้ะ สอง สี่ หก แปด เก้า เก้ากาบพี่น้องจ๋า บ่ต้องลดหลั่น บ่ต้องเฮ็ดกาบสูงขึ้น แค่ลดหลั่นกันลงมาซื่อๆ จ้ะ เป็นคือขันหมากเบงโบราณเฮาตะกี้ตะก่อนแหละพี่น้องจ๋า ขวาทับซ้าย แล้วก็เรียงกันมาเรื่อยๆ เลยบัดนี้ ถ้ามันบ่ตรง ถ้ามันบ่ตรงแล้วมันก็บ่ตรงเลยเด้พี่น้อง เรียงกันมาเรื่อยๆ พี่น้องจ๋า เฮ็ดแบบนี้มาเรื่อยๆ เด้อ ให้ได้ทั้งหมดเก้ากาบจ้ะ ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยพี่น้องจ๋า นี่ ขันหมากเบ็งยอดบายศรีเนาะจ้ะ พอได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว บัดนี้พัชชาก็จะเฮ็ดตีนหมากเบ็งเนาะจ้ะ อันนี้ขออนุญาตเอาออกก่อนเด้อจ้ะ ตีนหมากเบ็งหลายๆ คนว่าพัชชาเอ้ย แม่เปียแนวใดก็คือเบี้ยว แม่เปียแนวใดก็คือบ่ตรงพี่น้อง ฟังพัชชาเด้อ การที่เฮาฉีกใบตองยาวเกินไปนี่ มันเฮ็ดให้เบี้ยวอีหลีเด้พี่น้อง ให้พอดีเวลาเฮาเอามาเปียใบตองนี่พี่น้องจ๋า บ่ให้ยาวออกขลาดซ้าย บ่ให้ขลาดขวา เวลาเฮาพับเข้ามาจ้ะ นี่ และพยายามให้ช่วงร่องกลางนี่เสมอกันจ้ะ หลายๆ คนเฮ็ดก็ยังเบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวา รวมถึงตัวผู้ข้าก็คือกัน <laughs> ผู้ข้าก็ยังมีบ้างแหละที่เบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวา แต่ให้เฮาพยายามให้ร่องอกตรงกลางเสมอกัน เวลาเปียออกมามันจะงามพี่น้องจ๋า มันก็อยู่ในมือคนนำเลยเนาะพี่น้องเนาะ แต่สิถามว่า เฮ็ดแนวใดมันจั่งบ่ใหญ่ขึ้น ก็คือพัชชาบอก อย่าจีกใบตองยาวเกิน ให้จีกใบตองพอดี เวลาเฮาเปียเข้ามาใบตองจะอยู่ร่องกลาง มันจะบ่เลยออกซ้ายออกขวาพี่น้องจ๋า แล้วก็จะบ่ใหญ่ขึ้นพร้อม นี่ เห็นบ่ เปียเข้าไป ถ้าอกบ่เท่ากันก็ใช้นิ้วชี้สองนิ้วนี่ดันเข้า ง่ายบ่พี่น้อง บ่ได้ยุ่งบ่ได้ยากเลย เวลาเฮาสิสอด บัดนี้สมมุติว่าเฮาเปียแล้วเฮาสิสอด ให้เฮาดึงสองอันนี้ถิ่ม ดึงถิ่มไปเลย แล้วก็เอาตัวนี้มาสอด มันจะสวมเข้ากันได้ ถ้าพี่น้องเอามาสวมเข้าในนี้บ่ได้เด้ ตัวนี้มันน้อย เฮาต้องดึงออกสองอันสามอันก็ดึงออก ดึงแล้วก็ตัดส่วนเกินนี้ออก เวลาเอาปลายนี่มาสอดเข้า มันจะได้เสมอกันพอดีเลยพี่น้องจ๋า เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องจ๋า ใส่รัดข้อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นจั่งใดเจ้าค่ะ สวยงามบ่พี่น้องจ๋า ติชมเข้ามาเด้อว่าสวยงามบ่จ้า นี่ ยอดบายศรีแบบง่ายๆ พี่น้องจ๋า เนาะ เป็นยอดแบบขันหมากเบ็งแบบโบร่ำโบราณจ้ะพี่น้องจ๋า สวยงามบ่หรือแนวใดก็ให้พี่น้องติชมเข้ามาว่าถูกอกถูกใจพี่น้องบ่เนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรพี่น้องจ๋า พัชชาสิได้ขอตัวอำลาพาจากไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า พบพ้อกันคลิปหน้าจ้า อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคน บ่ให้เจ็บ บ่ให้ไข้ บ่ให้จนจ้า ไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า